โดยเมื่อสมาชิกสมาคม Rotary เดินทางมาถึงวัด กัลยาณมิตรเอวิน เวทเทอร์เกรน และกัลยาณมิตรจรัญ กิลี่ ได้กล่าวต้อนรับและปฐมนิเทศ ก่อนที่จะให้สมาชิกสมาคม Rotary ชมวีดิทัศน์ประวัติพระพุทธศาสนาและวัด จากนั้นพระครูปลัดภาวนาวัดก็ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ส่วนตัวแทนสมาคมก็ได้ถวายพานธูปเทียนแพ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ภาสุระทันตมโนได้นำนั่งสมาธิ ทั้งยังได้บรรยายธรรมเรื่องพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะได้ให้สมาชิกสมาคมได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธเช่น การถวายผ้าไตร การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล การปิดทองดวงแก้วแห่งความสมปรารถนาค่ะ และจากการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สมาชิกบางท่านได้กล่าวว่า นับเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และเป็นพลังบวกแบบที่ไม่เคยประสบมาก่อน ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดี สงบ สวยงาม ช่วยส่งเสริมให้มีประสบการณ์ที่ดีมาก บางท่านกล่าวว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีงาม ที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบภายใน รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ซึ่งพระภิกษุเป็นผู้ที่มีความสามารถในการสื่อสารมาก และบรรยายได้ดีมากๆ